สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพีนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า องุ่นนะครับ มันจะมี นวลขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคราบขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ เกาะอยู่ที่ผลองุ่นนะครับ หลายท่านสงสัยคิดว่ามันคืออะไรนะครับ เป็น ยาหรือเปล่า เป็น สารเคมีกำจัดเชื้อราอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ฝ้าขาวๆที่ติดอยู่ที่ผลองุ่นนะครับ เขาจะเรียกว่านวลองุ่นนะครับ นวลองุ่นเนี่ยนะครับเป็นยีสต์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่องุ่นสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องผิวนะครับ ปกป้องจาก เชื้อราหรือแบคทีเรียนะครับ หรือแมลงอะไรที่เข้ามาทำลาย หรือป้องกันการคายความชื้นออกไปจากผลองุ่นนะครับทำให้ผลองุ่นเขาเนี่ย ไม่เสียหายเน่าเสียนะครับ เพราะฉะนั้นยีสต์ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ เพราะองุ่นก็สร้างขึ้นมานะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับ เวลาจะทานนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องล้างให้นวลออกหมดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลกับ ต่อการเป็นพิษนะครับไม่มีผลไม่มีอันตรายอะไรเลยนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย การซื้อองุ่นที่มารับประทานโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ แนะนำเพื่อนๆครับให้ล้างผ่านน้ำนะครับ ก่อนที่จะรับประทานเนี่ยครับให้ล้างผ่านน้ำที่ไหลนะครับ เพื่อที่จะชะนะครับ สาร ฆ่าแมลงนะครับ หรือสารเคมีกำจัดเชื้อราโรคพืช เพราะว่าการปลูกองุ่นเนี่ยครับค่อนข้างที่จะใช้ยาฆ่าแมลงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อราค่อนข้างเยอะในแปลงเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางที่นะครับเขาอาจจะพ่นนะครับ ยา กำจัดเชื้อรานะครับ หรือยากำจัดแมลงในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การซื้อองุ่นนะครับ แนะนำเลยนะครับ ก่อนที่จะรับประทานเนี่ยพยายามล้างทำความสะอาดให้ ดีนะครับ โดยผ่านน้ำไหลนะครับ องุ่นของที่นี่นะครับของเรานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าติดไม่เต็มช่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าที่นี่ผมไม่ได้ใช้ฮอร์โมนอะไรเลยนะครับ อย่างพวกนี้นะครับ อย่างปกติเนี่ยถ้าเขาจะ ยืดช่อขยายเนี่ยนะครับเขาจะใช้ฮอร์โมนจิบเบอริกนะครับพ่นเพื่อที่จะยืดช่อให้ยาวขึ้นมานะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ ให้ยืดช่อเราปลูกแบบธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เร่งอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดผลอะไรต่างๆเนี่ยมีดแรกนะครับอาจจะไม่เต็มที่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวเร่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูแลแบบชีวพันธุ์ปลอดสารพิษค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยนะครับ ก็ เราปลูกในโรงเรือนนะครับ โรงเรือนปิดนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูแลแบบชีวพันธุ์ทั้งหมดนะครับ ใช้เชื้อราไตรโคโดมาป้องกันเชื้อราโรคพืชนะครับ แล้วก็ บิวเรียเมทาเลเซียมป้องกันกำจัดแมลง เราก็มีแมลงเข้ามาทำลายตามปกตินะครับ กับการดูแลก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ควบคุมทั้งแมลงทั้งโรคพืชต่างๆ ด้วย ชีวพันธุ์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย องุ่นของผมเนี่ยสามารถที่จะเด็ดทานได้นะครับ ทันทีนะครับ เริ่มหวาน <laughs> หวานนิดๆนะครับยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับก็ หวานนิดๆนะครับองุ่นสายพันธุ์เคียวโฮนะครับ เป็นองุ่นแดงนะครับมีเมล็ดนะครับ ก็ผมเด็ดมาทานได้นะครับ ของเราไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงแล้วก็เคมีกำจัดโรคพืชทานได้ทันทีนะครับ <laughs> เริ่มมีหวานนิดๆแล้วนะครับเดี๋ยว ใกล้ๆจะเริ่มสุกแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวก็ทยอยตัด อร่อยครับ โทษทีนะครับ <laughs> เคียวเป็นพันธุ์มีเมล็ดนะครับ แต่ว่ารสชาติดีมากนะครับ โอเคนะครับก็ผมกินให้ดูแล้วนะครับว่าเราปลอดสารพิษจริงๆอันเนี้ยหายไปเนี่ยผมมาเด็ดหลายรอบแล้ว <laughs> นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆคงจะได้รู้กันแล้วว่านวลองุ่นคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ